วันนี้ผมมาสร้างทีมว่าที่ตำนานยุคใหม่ ซึ่งทีมชุดนี้สามารถคว้ารางวัลบอลลงดอร์รวมกันได้มากถึง 15 สมัย ไปเจอกับทีมตำนานรุ่นเก่า ที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์รวมกันทั้งทีมได้มากกว่า 130 รายการ ทีมตำนานยุคใหม่ของผมเนี่ย หลายๆคนคงจะคิดว่ามันน่าจะเต็มไปด้วยนักเตะเหล่านี้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับผม พวกนี้เขายังมีอนาคตอีกไกลครับ อาจจะเก่งขึ้นหรือตกต่ำลงก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนักเตะที่ผมจะดึงเข้ามาในทีมวันนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบว่าเลิกเล่นเมื่อไหร่คือเป็นตำนานได้เลย แบบไม่มีข้อครหานะครับ โดยจะอิงจากค่าพลังในเกม FC25 และสถิติส่วนตัวในชีวิตจริงเป็นหลักนะครับผม และนี่ก็คือทีมรวมว่าที่ตำนานยุคใหม่ทั้ง 11 ตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับ เดี๋ยวผมบอกเพิ่มตรงนี้เลยดีกว่าว่ามันยังเหลือตัวไหนอีกที่ผมเสียดายมากๆเลยอิเนสตา รามอส วารานนะครับผม นอกจากนั้นก็จะมีมาเซโล แกเรตเบล แล้วก็โทนี่โครสนะครับที่ตัวเกมเนี่ยเพิ่งเอาออกไปเมื่อไม่นานนี่เอง เราไปดูทีมตำนานรุ่นเก่ากันมางดีกว่าว่ามีใครบ้างนะครับ ดูครับ <laughs> แต่ละคนเป้งๆทั้งนั้นนะครับผม 2 ทีมนี้เนี่ยฝั่งตำนานยุคใหม่คว้าบอลลงดอร์รวมกันไปถึง 15 สมัยเลยนะครับผม แต่แม่งเป็นของเมสซี่ไปแล้ว 8 เป็นของโดไปแล้ว 5 นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นโมดริชกับเบนเซม่าใช่ป่ะอย่างละหนึ่งส่วนฝั่งทีมตำนานยุคเก่าเนี่ยมีรางวัลบอลลงดอร์รวมกันแค่ 7 สมัยนะครับผมแต่ว่าเป็น 7 สมัยที่ทั่วถึงหน่อยก็จะมีของซีดินซีดานนะครับผมในปี 98 โรนัลดินโญ่ในปี 2005 ลอท่ามาดุในปี 1990 ของรุดกุลิตในปี 87 นะครับผมฟาบิโอคานาวาโรในปี 2006 ที่คว้าแชมป์โลกหลุยส์ฟิโก้ในปี 2000 แล้วก็อันเดรเชฟเชนโกในปี 2004 ครับ โอ้โห คาฟู ดูความ โอ้โห เดี๋ยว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 โหดไปเปล่าวะเฮ้ย เร็วเกิน คาฟูไขว้หลังไป ให้ที่โรนัลดินโญ่ไหลมาตรงกลางซีดานยิงลูกเดียว <laughs> กูว่ากูไม่น่าจะสู้ได้ว่ะ เมสซี่ยังเอาตัวรอดไม่ได้ เฮ้ย ผมมาลองดอ8สมัยครับ ยากหน่อย ไป สวยครับจังหวะนี้ข้างหน้ามีแทงต่อเนื่อง โอ้โห สวยมาก เควินเดอร์บอยโอ้ยเอริคคันโตนาครับ วิ่งไปดีใจที่กล้องเลยครับผมตากล้องก็ต้องมีเสียวแวบบ้างแหละ เห็นแกวิ่งมาแบบเนี้ย